สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้รายการเลาะไปนำกันนะคะสิพาไปชมโคกหนองนาทางบ้านหนองสีขาหมู่ที่ห้าตำบลหนองอ้มอำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะเฮาสิพาไปชมแปลงใดแน่พี่น้องต้องเลาะมาเบิ่งนำกันนะคะมาเลยค่ะ ปาดแม่นแปลงผู้ใดซะมาหกปันเจ้าของตายป่าแท้ <laughs> ว้ายบัดเป็นแปลงเจ้าของตัวนี้นางสาวละออศรีปัตตเนตรนะคะ อาคุดจอกจอกทำท่าขยันแน่เนาะ <laughs> อ้าวว่าบาปเพิ่นหลาย เพิ่นกำลังขุดเตรียมแปลงเนาะค่ะ เพื่อที่จะปลูกพืชผักสวนครัวพืชหมุนเวียน ข้าวก็งามงามใกล้สิได้เกี่ยวแล้วเนาะพี่น้อง แต่ราคาข้าวก็ลดน้อยถอยลงทุกปี ก็เลยเกิดความคิดอยากพัฒนาพื้นที่ของเจ้าของ โดยการขุดโคกหนองนาปลูกพืชแบบผสมผสาน เพื่อกิน เพื่อใช้ เพื่อลดต้นทุนในครัวเรือน นอกจากเราจะได้ปลูกพืชหมุนเวียนระยะสั้นแล้ว เราก็ได้ปลูกพืชระยะปานกลาง อย่างเช่นกล้วย พุทรา ละมุด มะละกอ แล้วก็บักม่วงนะคะ แล้วเราก็ได้ปลูกพืชระยะยาวเพื่ออนาคต เช่นต้นสักทอง ทุกคนสิเห็นได้ว่าผ่านไปหนึ่งปี แปลงของเราเริ่มเกิดความอุดมสมบูรณ์ จะต้องเป็นคลังอาหารในอนาคตของเราแน่นอนค่ะ ไปต่อแปลงที่สองกันนะคะ แปลงของคุณแม่สุปานีพลศักดิ์ค่ะ เฮ็ดหยังน้อแม่สุปานี
แต่งกิ่งแต่งกิ่งต้นสัก
สวัสดีค่ะแม่สุปานี
สวัสดีค่ะ อันใดเนาะ
โอ้ยมาเยี่ยมยามถามข่าวไปสั่นแล้วเป็นจังได๋ขุดโคกหนองนาแล้ว
ปลูกกล้วยกล้วยก็เริ่มออกก็มีรายได้เสริม
อืมค่ะเป็นพืชผักอย่างอื่นเด้อคะ
พืชผักอย่างอื่นคือหมกซิดานี่ก็ได้กินได้แบ่งปันนั่นเพื่อนบ้านกิน
ค่ะคือจังเห็นหมูหน่อยแล่นรีบๆอยู่ว่างหันนี่
ก็เลี้ยงหมูน้ำเลี้ยงหมูก็เป็นรายได้เสริม
อ๋อค่ะ
จะว่าเสริมก็บ่แม่นก็ก็ได้ขายเรื่อยๆดีอยู่
ค่ะเป็ดก็เลี้ยงอยู่บ่คะแม่
เป็ดก็เลี้ยง หนูก็เลี้ยง
โอ้ถือถือว่าครบครบวงจรนะคะ
จ้า
จ้ะ
โครงการเพิ่นก็มีมากก็ดีอยู่มาให้อั่นพอให้เฮาได้ทำมาหากินพอได้เฮาได้ปลูกนั่นปลูกนี่ขายก็พอมีรายได้เสริมซอยครอบครัวได้อยู่
ค่ะสำหรับแปลงแม่สุปนีนะคะเฮาก็ได้เยี่ยมได้ชมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แปลงต่อไปสิเป็นแปลงไผนั่นตามไปเลยค่ะ
แปลงที่สามของเราก็จะเป็นแปลงของคุณพ่อนพนันท์ เครือวิเศษนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อนพนัน
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมแปลงของคุณพ่อนพนันเนาะค่ะ ค่ะหลังจากที่เขาโครงการมานี่ประมาณโดนปานใดล่ะคะ
ประมาณตานับนั่นก็คือตั้งแต่อ่านับได้เนาะครับเพราะว่ามันสี่ปีกว่าประมาณปีแปดเดือนนะครับเพราะว่าเริ่มต้นตั้งแต่เดือนเมษาปีก่อนนั่นนับได้ก็ประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ
หลังจากขุดแล้ว มีความเป็นอยู่จังไดคะดีขึ้นบ่หรือเป็นจังได
ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีอ่ากว่าๆมานี่เกือบสองปีที่ได้รับผลประโยชน์จากโครงการโคกหนองนาโมเดลก็มีหลายอย่างครับเดี๋ยวคุณพ่อสิพาชมเมืองว่าต้นไม้บ่ว่าสิเป็นกล้วยหรือสิเป็น ต้นไม้ที่เป็น หลักกสิกรรมธรรมชาติสีผ้าชมเชิญครับมานะครับนี่นะครับที่เป็นกล้วยนะครับเป็นกล้วยหอมเขียวนี่แหละผมก็ยังบ่ทันรู้ว่ายามมันสุกสีใหญ่ปานใดนะครับอ้าวเชิญทางนี้ครับ
กล้วยหอมเนาะค่ะ
นี่ครับ เป็นแก้วขมิ้นนะครับใหญ่ใหญ่พอสมควรนะครับแต่ปีปีกว่าๆนี่ใหญ่ครับเป็นแก้วขมิ้นครับ
อันนี้ได้รับมาจากโครงการแม่นบ่คะ
เชิญครับ ได้รับโครงการครับเพราะว่าทางโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนี่โครงการนี่เป็นสนับสนุนเทิงขุดบ่อพร้อมให้ต้นไม้พร้อมนะครับเป็นมะม่วงแล้วก็เป็นหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวชมทั้ง กล้วย กล้วยนี่บ่ขาดครับกล้วยบ่ขาด อ่า ตามแนวพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ต้องปลูกหญ้าแพะนาแฝกนี่กันพังครับก็เลยบางท่านกับปลูกตะไคร้ก็ได้คือกันผมก็เลยเรียกเอาหญ้าแฝกมาปลูกครับรอบๆสังเกตของผมสิบ่พังเลยครับ มะม่วงดอกไม้พันธุ์สีทองนะครับเพราะว่าผมสีค่อนข้างที่จำซื้อเกือบหมดแหละครับเพราะว่าเป็นบกม่วงที่ได้รับสนับสนุนจากโครงการนะครับของกระทรวงมหาดไทยและของพัฒนาชุมชนนะครับต้องขอบคุณมากที่สุดก็คือของพัฒนาชุมชนของเฮาเนี่ยนะครับโดยพานุวัฒน์อย่างงามนะครับเป็นพัฒนากรและก็พัฒนาชุมชนนะครับนายถาวรแสนเพ็งด้วยนะครับที่ เพิ่นก็ให้ความ ร่วมมือเป็นอย่างดีอยากให้พี่น้องของเฮาอยู่ดีอยู่กินดีพึ่งพาตัวเองได้นี่เฮาสิจบกันอยู่หม่องนี้ครับเพราะว่ารอบแล้วนะครับเพราะว่าเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นค่อนข้างสิใหญ่นี่นี่ก็สิได้รับผลแล้วนะครับเพราะว่าตลอดระยะเวลาคลิปที่เฮาพาพี่น้องได้ชมนี่ครับของ พ่อนพนันนะครับก็บ่บ่แพงนะครับมามาได้นะครับที่ให้ให้ความรู้บางท่านอาจสิดีกว่านี้ที่มีที่ชมกับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเพราะว่าแต่ละ มองนะครับที่ได้รับโครงการนี่อยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม แปลงนะครับในบ้านหนองสีขาของเฮานี่ยี่สิบสาม แปลงซึ่งได้รับอานิสงส์จาก โครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับสื่อยาวๆเพิ่นก็คือโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ คุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลเพื่อจะให้พี่น้องของเฮาอยู่ดีกินดี ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องของเฮาว่าเฮาสิบริหารจัดการเพิ่นให้มาแล้วเฮาสิเฮ็ดจังได ต่อยอดจังได แล้วก็รักษาจังได แล้วเฮ็ดจังไดจังสิอยู่ได้เฮ็ดจังไดสิพึ่งพาตัวเองได้ก็ต้องขอบคุณน้องๆที่มาเยี่ยมขอบคุณที่ชมนะครับกับผมนพนันท์ เกวิเศษมื้อนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณคร
ขอับคุณค่ะค่ะสำหรับรายการเลาะไปนำกันก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
บสวัสดีครับ
คลิปหน้าเฮาค่อยไปเลาะนำกันใหม่นะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ